สวัสดีครับ CB 650R นะครับผม 2019 สีดำนะครับหล่อๆ ไฟกลมโช้คหน้าหัวกลับนะครับผม กระจกไปแฮนด์กัดหม้อน้ำแต่งนะครับ สภาพสวยๆนะฮะไร้ริ้วรอยไม่มีตำหนิ กันรอยถังคาร์บอนแม็กเทคนะครับผม ท่อเป็นทรงอาคาชอตตี้เคฟล่านะฮะ แม็กอันนี้สีน้ำตาลนะครับผม น้ำตาลกึ่งทองนะ สภาพมาสวยเรียบๆนะ clean clean นะครับผม กุญแจมา2ดอกนะครับ คันนี้ไมล์ดิจิตอล วิ่งอยู่ 19,000 นะฮะแท้ๆ แน่นๆนะฮะ แผงคอ copper เดิมสายไฟเดิมนะ เครื่องเช็ค service ให้เรียบร้อยนะครับผม เปิดในประมาณนี้นะฮะ หาอยู่ให้ไวนะครับผม หลังจากบิ๊กไบค์นะตัดสินที่เบ็ดฝั่งธนกรุงเทพผมครับ